สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ การที่ได้เห็นลูกน้อยของเราสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่จะต้อง concern แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือในเรื่องของสภาวะจิตใจของลูกน้อยของเราว่าเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่มีความสุขอารมณ์ดีหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะแพทไปอ่านเจอคอลัมน์หนึ่งที่มันค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็เป็นการส่งเสริมพัฒนาการของเขาให้เขาเป็นเด็กที่อารมณ์ดี แล้วก็มีความสุขตลอดเวลานะคะ เรามาฟังเคล็ดลับแล้วก็ทริคง่ายๆด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแพทช่อง P Patty Channel เช่นเคยนะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันในเรื่องของสุขภาพของลูกน้อยของเรานะคะ ก็คือในเรื่องของภาวะทางจิตใจแล้วก็อารมณ์ของเขานะคะ ว่าถ้าเขาเป็นเด็กที่เป็นเด็กอารมณ์ดี แล้วก็แจ่มใสร่าเริงตลอดเวลา friendly กับคนรอบข้างนะคะ มันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นในหลาย ๆ ด้านนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้เขามี social life คือเหมือนแบบว่าสังคมโดยรวมของเขาเมื่อเขาเติบโตขึ้นนะคะ ใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้นด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาดูพื้นฐานหรือว่ารากฐานกันง่ายๆนะคะ ว่าการที่เราช่วยส่งเสริมลูกน้อยของเราให้เขาเป็นเด็กที่อารมณ์ดีตลอดทั้งวัน แล้วก็ร่าเริงแจ่มใสนั้นมีอะไรบ้างนะคะ มาฟังกันเลยเนาะ ก็ข้อแรกนะคะ ง่ายๆที่แพทไปอ่านเจอมาก็คือเวลาในการนอนตอนกลางคืนนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าแพทเคยพูดไปแล้วแหละว่าการที่เราสร้างเสริม เขาเรียกว่ากิจวัตรประจำวันให้ลูกน้อยของเราอะค่ะว่าเขาเรียนรู้ระหว่างกลางวันกับกลางคืนเนี่ยมันสำคัญยังไง คือการที่เขาเรียนรู้กลางวันกลางคืนได้แล้วนะคะ พอเด็กทารกที่เขาเริ่มโตมากขึ้นเรื่อยๆเนาะก็สิ่งที่สำคัญคือเราต้องสร้างกิจวัตรประจำวันให้เขา เช่น สมมติว่าพอตอนใกล้กลางคืนที่เขาจะเข้านอนใช่ไหมคะเราก็อาจจะมีการอ่านหนังสือก่อนอ่านนิทานนะคะก่อนนอน ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราอาจจะมีการกินอาหารมื้อสุดท้ายถ้าเด็กเริ่มทานอาหารเสริมแล้วนะคะ ก็ ทานอาหารเสริมแล้วก็อย่างน้องจิงหงเนี่ยทานอาหารเสริมสักพักหนึ่งนั่งชิลเล่นๆกับป๊าป๊ามาม่าแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เริ่มชิลละเข้าห้องนอนปิดไฟทุกอย่างเปิดไฟ warm light นะคะ แล้วก็ เช็ดตัว คือแพทจะไม่ใช้วิธีการอาบน้ำนะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของการเช็ดตัว ถ้าบ้านไหนสะดวกอาบน้ำก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าของแพทจะเป็นเช็ดตัวให้เขานะคะ เขาจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าโอเค เปิด aircon เปิดไฟ warm light สลัวๆสีส้ม เปิดกล่อง music box คือทำทุกอย่างให้มันเป็นกิจวัตรแบบนี้เหมือนเดิมทุกๆวันนะคะ ตั้งแต่เขาเล็กๆ จนเขาเริ่มเติบโตขึ้นเนาะ เขาจะเรียนรู้ได้เองว่าโอเค พอสิ่งนี้เกิดขึ้นก็คือเขาจะต้องเป็นเวลาในการเข้านอนแล้วนะ ไม่ใช่เวลาที่ต้องตื่นมาเล่นตอนกลางวันแล้ว เขาจะรู้ว่าอ๋อนี่คือตอนกลางคืนแล้ว ฉันจะต้องกำลังเข้านอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะอ่านการ์ตูนให้เขาฟังนิดหน่อย หนังสือนิทานนะคะ แล้วก็เริ่มกล่อมเขากินนมมื้อสุดท้าย แล้วก็หลับไปในที่สุด เพราะฉะนั้นการที่เขานอนหลับเพียงพอตลอดทั้งคืนเนี่ย พอเขาตื่นมาตอนเช้า เขาก็จะมีเป็นเด็กที่มีอารมณ์ที่สดใส แล้วก็ร่าเริงอารมณ์ดีตลอดทั้งวันนะคะ โดยที่เขาจะไม่ grumpy อ่ะ ไม่งอแงรู้สึกว่าแบบ ฉันนอนไม่พอเหมือนผู้ใหญ่ไงค่ะคือเขาจะรู้สึกว่าทุกอย่างมัน smooth แล้วก็ราบรื่นนอนหลับฝันดีฝันหวานตลอดทั้งคืนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่เสริมสร้างกิจวัตรประจำวันให้เขาในเรื่องของการกำหนดเวลานอนตอนคืนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะส่วนในข้อ2นะคะคือจะเป็นในเรื่องของการนอนตอนกลางวันเวลานอนตอนกลางวันจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าเราปล่อยให้เขาง่วงตอนไหนก็หลับไปเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่หมายถึงว่าการที่เราสร้างกิจวัตรให้เขาเหมือนกันในเหมือนข้อแรกค่ะมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างเช่นอย่างของแพทเนี่ยพอเราเริ่มให้อาหารเขาช่วงสายๆแล้วพอเขา อาบน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็จะกินนมพอเขากินนมปุ๊บเราก็จะแบบเหมือนปิดม่านให้มันแบบไฟแสงเข้าแบบสลัวๆไม่ต้องแบบสว่างมากค่ะแล้วก็เปิดแอร์เปิดเสียงดนตรีแบบทำบรรยากาศให้เขารู้ว่าโอเคกำลังจะนอนกลางวันแล้วนะเป็นช่วงเวลาที่เขาควรจะต้อง nap ก็คือเหมือนงีบนอนกลางวันนั่นเองนะคะก็คือเขาจะรู้เลยโดยอัตโนมัติเมื่อเราทำไปเรื่อยๆสักประมาณระยะหนึ่งค่ะเขาจะรู้ว่า อ๋อโอเค พอตอนนี้ฉันจะต้องทำสิ่งนี้พอตอนนี้ฉันจะต้องทำสิ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราช่วยเสริมสร้างเขาไปตรงนี้เรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เขารู้ได้ว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องเข้านอนแล้วนั่นเองนะคะสำหรับการงีบตอนกลางวันเนาะ ส่วนในข้อ3นะคะคือเวลาอาบน้ำค่ะการสร้างกิจวัตรอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเวลาของช่วง timing ที่เราจะพาเขาอาบน้ำแล้วก็สิ่งที่กิจกรรมที่เราจะทำระหว่างการอาบน้ำนะคะก็คืออย่างของน้องจิงหงเนี่ยก็พอเขากินอะไรเสร็จแบบที่แพทบอกไปตอนข้อที่2นะคะก็คือพอทำอะไรเสร็จปุ๊บเขานั่งชิลแป๊บนึงพอเขาจะเริ่มพาเขาเข้าไปอาบน้ำในอ่างอาบน้ำของเขานะคะก็คือ เขาจะเริ่มโอเคถอดเสื้อผ้าเรียบร้อยปุ๊บเราเทน้ำลงในอ่างอาบน้ำ bathtub ของเขานะคะแล้วก็จะมีตัวการ์ตูนแบบเป็นตัวว่ายน้ำวิ่งเล่นได้ในอ่างน้ำน้อยๆของเขานะคะแล้วก็ป๊าป๊าก็จะเปิดเป็นฝักบัวน้อยอยู่ข้างๆตรงนี้ไม่ให้โดนหูนะคะเปิดเป็นเล็กๆตรงนี้นะคะแล้วเขาก็จะเริ่มรู้ว่าโอเคนี่เป็นเวลาที่เขาจะได้ enjoy ได้สนุกสนานกับการเล่นอาบน้ำแล้วเขาก็จะรู้สึกสดชื่นร่างกายแบบเหมือน active สดชื่นกระปรี้กระเปร่าตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นการที่เราสร้างกิจกรรมตรงนี้เล็กๆที่แบบทำให้เขามีความสุขแล้วก็ยิ้มตลอดทั้งวันเนี่ยเราก็จะเล่นกับเขาไปด้วยนะคะในช่วงที่เขาอาบน้ำเนาะแต่ว่าก็ต้องแบบอยู่ในสายตาคุณพ่อคุณแม่เนาะ คืออย่างของแพทเนี่ยคือทั้งแพททั้งคุณสามีก็คือจะช่วยกัน2คนนะแล้วก็เล่นกับเขาไปด้วยคนนึงแล้วก็ช่วยหยิบจับนู่นนี่นั่นให้เขาดูการ์ตูนให้เขาดูตัวตุ๊กตุ่นอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะในอ่างอาบน้ำคือเขาก็จะเป็นเด็กที่รู้สึกว่าร่างกายมันสะอาดสดชื่นแล้วก็ เขาเรียกว่าสมองโล่งด้วยแล้วก็ได้หัวเราะได้ผ่อนคลายไปในช่วงของเวลาการอาบน้ำด้วยนั่นเองนะคะส่วนในข้อ4นะคะข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของเวลาอาหาร อย่างที่แพทพูดไปตอนแรกๆก็คือ คือแพทจะแบ่งเลยว่าช่วงเวลาประมาณนี้เราจะให้อาหารเขานะคะ คือเราไม่ใช่ว่าแบบสมมุติว่าลูกนั่งอยู่ตรงหน้าทีวีก็อ่ะจับเขานั่งโป๊ะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้อาหาร หรือว่าเขานั่งอยู่ตรงห้องรับแขกตรงนู้นก็จับเขาโป๊ะอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้อาหารไม่ใช่ คือเราต้องทำกิจวัตรให้เขารู้ว่าโอเค เหมือนเป็นการสร้างส่งเสริมพัฒนาการทางสังคมของเขาด้วยนะคะ ก็คือแพทจะ หยิบจับเขาใส่เก้าอี้ของเขาเก้าอี้สูงค่ะสำหรับนั่งทานข้าว หยิบใส่เก้าอี้สูงเสร็จปุ๊บแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็คือแพทกับตัวสามีนะคะ ก็คือจะนั่งด้วยกันแล้วก็ทานอาหารมื้อสายด้วยกันทั้ง3คนพ่อแม่ลูกเนาะก็คือจะทำแบบนี้ตลอด แล้วก็คือเราก็ป้อนเขาไปด้วย เขาก็จะกินไปด้วยบางทีเขาก็จะเริ่มแบบ เหมือนมีวิธีฝึกในการแบบหยิบกินเองได้บ้างในบางส่วนนะคะ พวกของที่มันแบบตุ๋นนิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราหั่นเป็นชิ้นเล็กเขาก็จะหยิบจับ กินเองได้แล้วหรือบางทีเราก็ป้อนเขาด้วยเงี้ยคือเขาจะมีอย่างที่แพทย์บอกว่ามันส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสังคมของเขาเพราะเขาจะรู้ว่าเมื่อถึงเวลาที่เขานั่งอยู่บนโต๊ะนี้เนี่ย เขาจะต้องกินข้าวกับพ่อแม่นะไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งเล่นนั่งทำสิ่งอื่นไม่โฟกัสสิ่งอื่นไม่เปิดทีวีไม่เปิดอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแล็ปท็อปนู่นนี่นั่นไม่เปิดให้เขาฟังนะคะก็คือให้เขาโฟกัสกับการกินโดยเฉพาะเพราะฉะนั้น เขาก็จะมีพัฒนาการที่ดีในด้านนี้ด้วยเนาะแล้วก็เป็นเด็กที่ รู้วินัยแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวค่ะว่าเราได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขาก็จะส่งเสริมพัฒนาการแล้วก็เป็นพฤติกรรมแบบนั้นไปจนถึงตอนเขาโตเลยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็สีนี้ก็เป็น4ข้อหลักๆสำคัญที่แพทนำมาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์กันนั้นที่แพทอ่านเจอมาในคอลัมน์ว่า มันสามารถช่วยทำให้กิจวัตรเล็กๆน้อยๆเนี่ยไอ้พวก 3-4 ข้อนี้มันสามารถทำให้เขาเป็นเด็กที่ สดชื่นอารมณ์ดีนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่แจ่มใสแล้วก็รู้ว่าโอเคเราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนะเขาก็จะมีความสุขแล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเติบโตเป็นเด็กที่โตขึ้นเป็นคนที่อารมณ์ดีแล้วก็แจ่มใสร่าเริงตลอดทั้งวันนั่นเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมัน ทั้งหมดทั้งมวลที่แพทพูดมาเนี่ยมันไม่ต้องแบบ strict มากเนาะนึกออกไหมคือของแบบนี้มันสามารถยืดหยุ่นได้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสุขภายในครอบครัวความสุขของลูกเราว่าเขารับได้แค่ไหนตรงไหนเขาชอบทำตรงไหนเขาไม่ชอบทำนะคะแล้วก็ความสุขระหว่างพ่อกับแม่ที่ทำร่วมกับลูกนะคะคือ ตรงนี้มันสามารถแบบ flexible ได้อะคือเราสามารถยืดหยุ่นได้โดยการดูความสุขของลูกน้อยของเราเป็นหลักนะคะไม่ต้องไปแบบยึดตามข้อที่แพทพูดมาแล้วต้องแบบต้องเป๊ะๆๆแบบนี้แล้วลูกก็จะเครียดแล้วก็จะกลายเป็นเด็กไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการช่วยส่งเสริมเขาสร้างพัฒนาการให้เขาทำกิจวัตรให้เขาแล้วก็ให้เขาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็มีความสุขทั้งพ่อแม่ลูกนั่นเองนะคะสิ่งที่แพทนำมาฝากกันวันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็ถูกใจหลายคนที่ บางทีลูกแบบ grumpy นิดนึงลูกแบบว่าเหมือน โวยวายขี้หงุดหงิดนะคะทำไมน้องจิงหงถึงแบบดูเป็นเด็กที่มีความสุขถ้าใครติดตาม follow Instragram แพทคือจะสังเกตว่า น้องจิงหงเนี่ยจริงๆเป็นเด็กที่ชอบแบบขี้เล่นแล้วก็แบบเหมือนเขายิ้มง่ายหัวเราะง่ายมีความสุขตลอดเวลาเพราะแพทจะแบบมีวิธีการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของเวลาแล้วก็กิจวัตรประจำวันที่ต้องทำให้เขานะคะแล้วก็มีเสียงหัวเราะภายในครอบครัวให้เขาตลอดเวลาเขาก็จะซึมซับแล้วก็เรียนรู้ตามสิ่งที่เขาเห็นทุกๆวันนั่นเองนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่าแพทจะเอาสิ่งดีๆอะไรมาฝากกันนะอาจจะเป็นในเรื่องเมนูมื้ออาหารของลูกนะคะหรือว่าพาไปทำกิจกรรม activity ต่างๆนะคะก็ไว้เรารอติดตามชมกันสำหรับวันนี้แพทลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ